ส่องโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง ซีวี ลีก 2025 สัปดาห์ 2 พร้อมช่องถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซีวี ลีก 2025 ซีวี ลีก 2025 ที่จะแข่งขันกันทั้งหมด 2 สนามที่ประเทศไทยและประเทศเวียดนามรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ โดยสัปดาห์ที่ 2 จะจัดการแข่งขันที่นินบินยิมเนเซียม จังหวัดนินบินประเทศเวียดนามช่วงระหว่างวันที่ 8-10 สิงหาคม 2568 ซึ่งรูปแบบการแข่งขันจะเป็นแบบพบกันหมด 4 ชาติเหมือนเดิมประกอบด้วยแชมป์สนามแรกไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และเวียดนาม เจ้าภาพ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซีวี ลีก 2025 วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลา 15:45 น.อินโดนีเซียพบไทย ช่องวัน 31 เวลา 18:45 น.เวียดนามพบฟิลิปปินส์ ช่องวัน 31 วันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 2568 เวลา 15:45 น.อินโดนีเซียพบเวียดนาม ช่องวัน 31 เวลา 18:45 น.ไทยพบฟิลิปปินส์ ช่อง GMM 25 วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2568 เวลา 15:45 น.ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย ช่องวัน 31 เวลา 18:45 น.ไทยพบเวียดนาม ช่องวัน 31 สำหรับแฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรายการวอลเลย์บอล ซีวี ลีก 2025 สัปดาห์ 2 ได้ทุกนัดผ่านทางการถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 และช่อง GMM 25 ทุกเกม